กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ได้การสาระแทบไม่มีนะครับ กับช่วงเข็มขัดสั้น เพราะมันคาดไม่ถึง วันนี้เอาเป็น maybe ดีกว่านะครับ เพราะว่าดู unexpected แล้ว น่าจะลงไม่ได้ <laughs> โอเคจะเป็นยังไงปะเธอบอกว่านะครับเธอสามารถ double backflip เหรอกระโดดลังกาหลังสองรอบนี่นะ เชื่อไหมท่านผู้ชมเชื่อไหม มา โอเค wait for it เอาได้ไหมเอา <laughs> ได้ก็แย่แล้ว ทำไมภาพมันเบลอจังวะเนี่ย
If your neck is grabbed from the rear, clasp your hands, turn, and the wrist.
ฮะฮะฮะ <laughs> โอเค นิ่งนะนิ่งนะนิ่ง <laughs> เพิ่งดูเดี่ยวกับซันอยู่เลย เห็นข้างบนยัง แท็บมันยังเปิดอยู่เลยเนี่ย นิ่งนะนิ่งนะนิ่งเนี่ย ไม่มีแคปชั่นนะครับ เกมการ์ดอะไรสักอย่าง ต้องดูก่อนนะครับถึงจะรู้
Babe, I have a card trick.
อ๋อกล
Just pick any card,
มายากล
Mm-hmm.
โอเค เลือก
and I can guess which one it is.
Yeah?
Yeah.
เดาออกว่าอันไหน ก็รู้อยู่แล้ว
Is it
โฟ
four hearts?
เอามันก็เห็นอยู่อ่ะ
Is it? Ah, you see? Now here, try me again. You shuffle the cards.
อ่าฮะ ให้สับด้วย มันก็เห็นนะ ไอ้คนโชว์มัน
Yeah, now you pick any card you want.
เห็นอะ โอ้โหกลแบบนี้ก็มี
Is it... Ooh, I try to read in your eyes.
มันก็เห็นอยู่แล้ว อ่ะมันไม่ใช่กลแล้วโฟ
Is it four of hearts?
โฟ heart
<laughs> Yeah.
<laughs> You see, magic.
Are these all four of hearts?
No, check.
เบิดคำสีเบา <laughs> ใครหลอกใครวะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรก่อน สิ่งมีชีวิตสักอย่างพยายามคานขึ้นข้างบน ไม่ใช่ กูก็เดาไปทั่ว เครื่องย่อยหินเหรอ เครื่องย่อยปูน หินน่ะแหละถูกแล้ว เอาแล้วงี้กูจะย่อยยังไงล่ะแม่งบายพาสหมดเลย เรียบร้อย แล้วทำไง โอเค สรุปย่อยได้นะครับ โอเคเขาก็สร้างมานะ เขาต้องคิดอยู่แล้วแหละแต่คลิปแม่งนาทีครึ่ง ผมเลยอย่างชอบเมบีเลยไม่มีแคปชั่น
Pyramide.
ลุกหน่อยสิลุก จะนั่ง โอเคผมรู้แล้วว่ามันคือ นั่นไง ใช่ มันเป็นแบบนั้นแหละ This is pure evil ปีศาจล้วนๆ
You're still a traitor.
<laughs> เออ มันต้องแบบนี้สิ มันต้องแบบนี้ มันเดาไม่ออกโธ่ ตะกรวดหรือจระน่าจะตะกรวดนะครับ ไม่น่าจะใช่จระเข้
Lunchtime Elite.
กูมองไงเป็นตะกรวดวะ อ๋อเดี๋ยวนะ อือฮึ โอเค ผมกำลังคิดในอีกมุมหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าความสามารถของแมวบ้านกับแมวใหญ่แบบเสือหรือสิงโตนี่จะเหมือนกันหรือเปล่า แมวบ้านก็คือถ้าหัวมันรอดได้ มันรอดได้ทั้งตัว แล้วถ้าไอ้สิงโตนี่มันรอดเข้ามาได้เลยจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้แค่คิดแค่คิด โอ้โห สัตว์โลกมารัวๆ เพนกวินเหรอ เอาชั่งน้ำหนักก่อนลูกแป๊บนึง เออ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงสิ โอเค ได้ยัง กี่กิโล ตะกี้เห็น 14-15 โลนะ ทำไมอ่ะจะถ่ายรูปเหรอหรือจะทำอะไร 14 14.35 พอใจยัง มันบอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ บอกง่ายกว่าลูกผมอีก <laughs> มีอยู่2อย่าง
Go on, bro.
Bro, you know some there, bro.
You burn weed?
Of course.
Can't burn weed again, you know.
อือฮึ
Why?
Me there burn some high grade weed. And brother, I start to see things.
Yeah. Yeah, you start sitting.
As in hallucinations.
Yeah.
Me just say, alright, me just go relax, take my wife, me go Hope Zoo.
Yeah. Yeah.
Me just go look upon the monkey them or pet a donkey.
Yeah. Yeah, I just one day I'm go up. All right.
You know, the next thing now, me take my wife, we go home.
<laughs> Yeah. Yeah.
All night, me I give her some hot fuck.
Yeah.
Foot in the ear, leg turn over, back bend up, everything.
Back shot, everything.
Yeah, man. But check this now.
Yeah.
Wake up in the morning, I see how the devil wicked.
Yeah.
'Cause when me look beside me, and a my wife that inna the bed, you know.
Eh.
อือหือ
But a the same monkey from the zoo.
<laughs>
Yeah. So no.
He shouldn't do that though.
So now me I realize, say, hold on there. I don't have a wife.
Yeah.
Me never marry yet.
เอา เออ หนักแล้วพ่อหนุ่มหนักแล้ว
Al indio que lo mande la flecha.
อือหือกวนละอืมอือหือ อืม อันนี้กวนตีนครับ <laughs> ช่างกวนตีนพร้อมบวกช่างนะเนี่ย
영주? 나연이?
เอาเดา
누구지? 누구세요?
<laughs> สรุป มึงเล่นโดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ยนะ ว้าว ว้าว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  โอเค โอ้ my ตะกี้มาโกโร่ใช่ไหมทูน่ายักษ์ แล้วฉลามคาบไปแดกเออดีเฮ้ย อันนี้ ไม่ใช่ maybe แล้วอันนี้ตกใจ unexpected จริง หมี อือหือใช่ชัดเจน เดี๋ยวนะ ลูกมันเหรอไม่ใช่ อ๋อเบาะหลังไอ้ ที่รองเบาะโอเค ขอโทษผมหลุดตั้งแต่เห็นคลิปเลยผมรู้เลยว่ามันคืออะไร โอเครู้สึก เขาจะแกล้งพ่อนะครับ อ๋อโอเคเคยดูละ
Hello?
สยองขวัญวันจันทร์งั้นหรือไม่ใช่ละ โอเคเดี๋ยวมีโผล่หลังไหมหรือ ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยดูเวอร์ชั่นสั้นกว่านี้ อันนี้เวอร์ชั่นยาวเหรอกี่วิ โอเคมีดุ้งมีดุ้งมีดุ้ง
Hello? Who's here?
แล้วเดี๋ยว จะจาดพ่อตัวเองยังไงรอดูก่อน นะ โอ้ยมันต้องมีต่อสิอยากดูต่อโธ่ มีการวัดด้วยตะกี้วัดด้วย ไม่ลง ขาวแตกไหมขาวแตกไม่แตกโอเค ลงหรือไม่ลง อ่ะวืด ลง ไม่ลงอีกอ่ะ เอาลูกนี้เอา <laughs> เมื่ออีกเอาข่าวแตก เออเอางวดนี้ไม่ลงอีกมึง ไม่ลงกูปิดคลิปอ่ะ <laughs> โอเคนะครับก็สมควรกี่เวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อน แม่งสมพรปากเหลือเกินไม่รู้กูปิดคลิปแม่งไม่ลงจริงด้วย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่part หน้า bye สวัสดีครับเย้ อะไรวะถ้า มึงจ่อขนาดนี้มึงไม่ลงอีกเหรอ โอ้